สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาพิจิก ในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ คอมเมนต์ใน channel ของ Nillaya Tarot ด้วยนะคะ ตอนนี้คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวเข้ามาได้ที่ Line Better English นะคะ สั่งครีมน้ำหอมเพิ่มสีดึงดูด แล้วครีมหน้าใส นิลยาชัมมิ่งเข้ามาได้ที่ แอท เค อาร์ ดี หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ดับเบิลยู นั่นเอง ทีนี้เราลองไปอัปเดตสถานการณ์ของให้กับชาวพิจิกนะคะ ในช่วงครึ่งหลังของเดือนเมษายนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ Energy นะคะ หก ไม้เท้านั่นเองนะคะ คุณอาจจะได้รับข่าวคราวนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของข่าวดีๆนะคะ หรือการส่ง message นะคะ ส่งข่าว การติดต่อกลับมานะคะ ในการพูดคุยจากใครบางคนที่ได้ห่างหายไปนะคะ หรือคนที่อยู่ไกลจากตัวคุณนั่นเองนะคะ คนที่อยู่ไกล <coughs> คนที่อาจจะ อยู่ต่างประเทศนะคะ หรือว่าต่างจังหวัดต่างอำเภอจากที่คุณอยู่ก็ได้นะคะ แต่คุณมีความรู้สึกว่า คุณกำลังที่เหมือนกับแบบว่าตัวเองกำลังที่จะแบบ ลืมเลือนเรื่องราวเหล่านี้แล้วนะคะ เหมือนกับได้ปลดปล่อยตัวเองออกมาจากพันธนาการต่างๆนะคะ ที่เคยมีมา อย่างเช่นในเรื่องราวของความเจ็บปวดจากความรักความสัมพันธ์นะ เจ็บ สิบดาบเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการที่มีคนทำอะไรลับหลังนะคะ อาจจะมีในเรื่องราวของความนอกใจหรือความไม่ซื่อสัตย์เข้ามา แล้วมันเป็นระดับเจ็บปวดสิบดาบเหมือนโดนแทงข้างหลังอะไรแบบนี้นะคะ มันทำให้คุณแบบ เอ่อ เกิดเรื่องราวที่มันเป็นการปม ประเด็นขัดแย้งกันมานะคะ เอ่อ เรื่องราวขัดแย้งของคนหลายๆคนก็ได้ หรือเรื่องราวกับขัดแย้งกับเรื่องราวที่ไม่เป็นเรื่องก็แล้วแต่มันทำให้เกิด ช่องว่างตรงนั้นนะคะ แล้วก็มันก็มีการเหินห่างกันไปเนี่ยนะ คุณก็ คุณก็รอคอยมานานนะนะ คุณรอคอยเอ่อที่จะให้มีการติดต่อกลับมา หรือว่ารอคอยในเรื่องของข่าวคราวการสื่อสารตรงนี้มานานมากแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะถึงเวลานะคะ ที่ว่าโอเคสิ้นสุดการรอคอยแล้วแหละ คุณจะได้รับข่าวอะไรบางอย่างอ่ะ สักอย่างหนึ่งอะนะคะ จากเขาที่จะติดต่อกลับมาหาคุณนะ แต่คุณก็คิดว่า คุณยัง ยังไม่เปิดใจเต็มที่นะคะ เหมือนกับคุณต้องรอดูไปก่อนนะคะ เพราะว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมัน มันหนักหนาสาหัสเกินไปนะคะ คุณก็เลยต้องประวิงเวลารอดูไปก่อนนะคะ ว่าคนคนนี้นะ เขายังมี พฤติกรรมเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะแล้วก็เหมือนกับรอดูว่าเขาจะมีความรักที่แท้จริงให้คุณหรือเปล่านะคะความรักที่มันเป็นทางเลือกการคบซ้อนยังมีอยู่หรือไม่นะคะคุณจะให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะคือคุณอาจจะไม่ได้กระโดดเข้าไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้อย่างรวดเร็วเหมือนกับอพอเขาติดต่อมาปุ๊บคุณจะแบบ เข้าไป คืนดีกับเขาในทันทีหรืออะไรคุณยังเหมือนประวิงรอเวลาอยู่ก่อนนะคะในขณะเดียวกันเนี่ย คุณกำลังคิดว่าคุณกำลังต้องให้คุณค่ากับตัวเองนะนะคะเขาจะต้องให้ความสำคัญกับคุณมากพอก่อนไม่ใช่เท่าที่ผ่านมาคือเหมือนนึกจะทำอะไรก็ได้โดยที่เหมือนกับคุณอมองว่าคุณ คุณอาจจะคิดไปเองอะว่าแบบเขาไม่ได้ให้คุณค่ากับคุณมากพอนะคะตอนนี้คุณหันกลับมาดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ให้กับคุณค่าตัวเองมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะเลือกที่จะดูเข้าไปสักพักแล้วก็อยู่คนเดียวเพื่อที่จะ เยียวยาจิตใจตัวเองในช่วงนี้สักพักหนึ่งไปก่อนนะคะเหมือนกับแบบว่าขออยู่สดๆสวยๆหล่อๆสักพักหนึ่งนะคะเพื่อดูพฤติกรรมของใครบางคนอะไรประมาณนี้ไปก่อนนะคะในช่วงปักนี้นะโอเคต่อไปนะคะเราลองไปดูว่าแล้ว ตัวตนความรู้สึกนึกคิดของชาวพิจิกในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยตัวตนความรู้สึกนึกคิด เป็น Three of Wands นะคะเนี่ยเป็นไพ่เหมือนก็ ก็มีการรอคอยอะนะก็รอคอยเหมือนกับว่า ก็ต้องรอดูนะคะ คุณอาจจะแอบรอคอยเขาอยู่แหละนะคะรอคอยลึกๆก็คือรอคอยเขาคนนี้แหละ Seven of Pentacles นะคะ <coughs> ที่คุณยังรอเขาอยู่ก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของความผูกพัน นะคะคุณยังลืมเรื่องราวของความผูกพันในอดีตเก่าๆไม่ได้นั่นเองนะคะ Hierophant คุณต้องการทุกอย่างให้มันเป็นไปถูกต้องเหมาะสมนะคะตามคำทำนองของธรรมนะคะหรือว่าไม่ก็เป็นลักษณะของ อ ให้มันออกมาในรูปแบบที่ดีที่สุด นะคะ King of Pentacles เป็นไปได้ว่าคุณจะเฉยนิ่งนะคะค่อนข้างที่จะวางเฉยนะคะกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้แต่ถามว่าคุณมีจิตใจที่หนักแน่นมั่นคงไหมคุณมีจิตใจที่หนักแน่นมั่นคงแต่ตอนนี้คุณเหมือนกับแบบ ต้องนะคะเป็น The High Priestess ก็คือแบบอ ขอถามหัวใจตัวเองให้แน่ใจดีกว่านะคะก่อนที่จะกระโดดลงไปเนี่ยนะคะคุณขอใช้เซนส์ของตัวเองในการนำทางที่จะ ให้ได้คำตอบว่าสิ่งที่คุณต้องการที่แท้จริงคืออะไร นะคะแล้วก็คุณที่แน่ๆก็คือคุณไม่ต้องการความรักที่มันเป็นลักษณะแบบทางเลือกตัวเลือกหรือว่าอะไรที่มันไม่ชัดเจนนะคะคุณต้องการทุกอย่างให้มันแบบ เคลียร์ชัดเจนนะคะทุกอย่างแบบถ้าเกิดว่า มีอนาคตไกลๆด้วยกันนะคะคุณต้องการตรงนี้มากกว่า ต่อไปนะคะลองไปดูในส่วนของเขาคนนั้นบ้างจะเป็นยังไง ตัวตนความรู้สึกนึกคิดเขาคนนั้นของชาวพิจิก ช่วงนี้เขาเป็นยังไงบ้างคะ นะคะห้าเหรียญ ชาวนะคะสิสี่ถ้วยนะคะตีดาบ Nine of Pentacles นะคะ แล้วก็ The High Priest โอเคสำหรับเขาคนนั้นนะ ตอนนี้ดูเขาสภาพจิตใจอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ คือดูเหมือนเหงามากเลยนะคะ อ้างว้างนะคะ แล้วก็แบบค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ ในความรู้สึกนะ เหงาอ้างว้าง โดดเดี่ยว แล้วก็เบื่อ เบื่อต่อเหตุการณ์รอบตัวมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้เขาไม่ค่อยอยากได้ใครดีอะไรนะคะ เขามีปัญหาหลายเรื่องด้วยนะ อาจจะเป็นเรื่องของการเงินเป็นหลักด้วยนะคะ เขาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองค่ะ ในช่วงนี้พิจารณาอะไรนะคะ นิ่งๆเงียบๆไป ตอนนี้เขาต้องการเรื่องราวของการให้อภัยเป็นที่สุดนะคะ ต้องการความรักการให้อภัย อยากจะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องดีงามขึ้นมาแล้วนะคะ ในช่วงนี้แล้วก็เขาแต่เขาก็ยังไม่รู้จะทำไงดีนะคะ เขาคาดหวังว่าทุกอย่างน่าจะดีขึ้น แต่เหมือนเขายังไม่ได้ take action อะไรมากมาย รวมไปถึงแบบมันค่อนข้างจะช้านะนะคะ บางทีเขาอาจจะตัดสินใจทำอะไร แต่ว่ามันช้าไปหน่อย ต่อไปนะคะ เราไปดูในส่วนของภาพนะคะภาพความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ บางช่วงบางตอนบางโมเมนต์นะคะสำหรับชาวพิจิกแล้วภาพความรักเป็นยังไงบ้างคะ ภาพความรัก จริงๆแล้วภาพความรักตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะอืมจะเห็นว่าบางทีอาจจะได้มีการพูดคุยกันนะคะ พูดคุยปรับความเข้าใจนะคะ มีการสื่อสารกันอยู่นะ ในเรื่องนี้นะคะ มีการสื่อสาร การขอโอกาส แล้วก็การให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะ เพียงแต่ว่าคนที่จะให้โอกาสนั้นก็ขึ้นอยู่กับเขานะคะ ว่าที่ผ่านมามันมันโอเคไหมกับการที่จะให้โอกาส แต่ว่ายังมีความรักต่อกันนะคะ มีความรักให้กันและกันอยู่นะคะ เหมือนกับว่าทั้งคู่น่ะนะคะ เป็น เป็นโลกของกันและกันนะคะ แต่ว่ามันยังอาจจะยังไม่สามารถที่จะเปิดใจกันได้เต็มร้อยนะคะ ยังมีการแบบเหมือนกับยังใส่หน้ากากเข้าหากันอยู่ ยังไม่เปิดเผยความจริงในใจหรือว่ายังไม่แสดงออกถึงความรู้สึกที่แท้จริง อาจจะยังยังรอกันอยู่ ยังคิดถึงกันอยู่ อยากจะขอโอกาส แต่ก็ยังวางฟอร์มหรือยังอะไรแบบนี้อยู่ก็ได้นะคะ โอเค แล้วก็มีคนหนึ่งก็พยายามที่จะขอโอกาสมากๆเลย แต่มีคนเหมือนทำท่าทางจะปฏิเสธอยู่เหมือนกันนะคะ โอเค ก็ลองดูนะ ทีนี้ลองดูว่าเอ่อ Romance Angel นะคะ เขาจะมาให้คำแนะนำอะไรกับชาวพิจิกในช่วงนี้บ้างนะคะ เขาบอกว่า codependency Uh, religious factors และ stay optimistic about your love life นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าในช่วงนี้คุณ ปล่อยวางอ่ะดีแล้วนะคะ ถ้าคุณคุณทำได้นะคะ เพราะว่า addictions are affecting your romantic life นั่นเองนะคะ การที่คุณไปยึดติดนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ที่มันเป็นเป็นเหมือนคุณเสพติดความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นนะคะ แต่ถ้าการที่คุณปลดปล่อยตัวเองออกมาไม่ยึดติดกับอะไรทั้งนั้นนะคะ ถ้าคุณไม่ยึดติดอะไรทั้งนั้นได้มันจะดีมาก Stay optimistic about your love life แต่อย่างไรก็ตามอย่าไปมองความรักในแง่ลบจนเกินไปนะคะ มองในสิ่งที่ดีเลือกเลือกมองเฉพาะสิ่งที่ดีๆอ่ะแล้วมันจะทำให้คุณให้อภัย พอให้อภัยแล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยจิตใจที่แบบว่าเอ่อเป็นมีความสุขขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนกับแบบจะให้พลังงานในด้านดีออกมานะคะ Positive thinking and faith will bring your romance นั่นเองนะคะ ก็คือความคิดบวกเนี่ยมันจะนำมาซึ่งความรักความโรแมนติกให้กับคุณนะคะ แต่ความรักครั้งนี้มันเหมือนมีปัญหาอุปสรรคบางอย่างนะไพ่โชว์ออกมาว่าอาจจะเป็นเรื่องของ religious factors นะคะ ปัจจัยทางศาสนาหรือไม่ก็สังคมวัฒนธรรมความเป็นอยู่นะคะซึ่งมันคุณอาจจะมีความแตกต่างกันนะ นะคะพอมีความแตกต่างกันบางคนอาจจะคบกับคนชาวต่างชาติก็ได้นะคะหรือไม่ก็ คนไทยด้วยกันแต่ว่าสังคมค่อนข้างที่จะแตกต่างกันทัศนคติเนี่ยนะคะแตกต่าง your love life is your love life is um, influenced by your religious upbringing and spiritual path นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องอถึงแม้จะมีอิทธิพลนะคะความแตกต่างแต่ว่าก็จะเป็นความแตกต่างที่ลงตัวได้นะคะถ้าหากว่ามีการยอมรับซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ คนที่เป็นคู่กันนะมักจะมีอะไรที่แตกต่างกันนะ มันไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกันไปทุกประการ ทุกกระเบียดนิ้วหรอกก็เหมือนกับหยินกับหยางอะนะหยินกับหยางที่มีความแตกต่างแต่เป็นความแตกต่างที่แบบมันลงตัวแล้วก็เข้ากันได้นั่นเองนะคะทีนี้เราลองไปดูซิว่าในส่วนของ อะไรอะ um, Oracle Cards นะคะ Love and Romance นะจะมาบอกเกี่ยวกับบทสรุปปิดท้ายนะคะแล้วก็ ต้องการที่จะบอกอะไรกับ ชาวพิจิกมากที่สุดในช่วงนี้นะคะ บทสรุปปิดท้ายในช่วงนี้ก็คือ Twin Flame นะคะใครที่อยู่ในใจคุณตอนนี้เอ่ยหรือว่าคนที่อยู่มีถ้ามีลักษณะแบบนี้นะคะที่กล่าวมาทั้งหมดอ่ะเขาคือ Twin Flame ของคุณนะคะ Twin Flame นะคะคู่ที่เป็นแบบเหมือนกับ เกิดมาจากไฟดวงเดียวกันนะหรือว่าเป็น คนคนเดียวกันนี่แหละนะคะที่มีการแยก แยกร่างกันมาเกิดอะไรแบบนี้นะคะเป็นความเชื่อนะนะคะเป็นคู่ที่เป็นเนื้อคู่จริงๆอะนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเยอะนะคะในระหว่างทางนะ อาจจะต้องมีการแยกจากกันแล้วก็ได้กลับมานะคะพบรวมตัว reunion กันอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่ามันต้องแบบเกิดจากการที่ ต่างฝ่ายต่างแบบว่าจะต้องเป็นตัวของตัวเองนะคะ จะต้องไม่วิ่งไล่ตามกัน ถ้ามีคนฝ่ายหนึ่งวิ่งไล่ตามอีกคนก็จะวิ่งหนีไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือตอบโจทย์เลย ถ้าคุณแบบหันกลับมาดูแลตัวเองนะคะ ไม่ได้ไปวิ่งไล่ตามใคร Twin Flame ของคุณนะคะ จะกลับมาหาคุณเร็วขึ้นนั่นเอง โอเค นี่ก็คือนะคะ เรื่องราวความรักนะของชาวพิจิกนั่นเองนะคะ นิลยา Secret Attraction นะคะ โลชั่นน้ำหอมเพิ่มเสน่ห์ดึงดูดนะคะ ตอนนี้ก็สามารถสั่งเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ช่วย ดึงดูดใครคนนั้นนะคะ ให้เข้ามาอยู่ใกล้ๆคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็ เพิ่มความรู้สึกดีๆนะคะ ให้กับคุณนะคะ ใน ขณะที่ใช้นะ ขอบคุณสำหรับการกดกระดิ่งเพื่อที่จะอัปเดตคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนโชคดีกับในทุกๆเรื่องราวนะคะ แล้วก็ดูแล take care สุขภาพให้ดีที่สุดนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ